สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราววิชาการที่เราจะพยายามย่อยให้เอ่อไม่น่าเบื่อนะคะ
ครับกับผมเก้งครับ
และกวางค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ เรื่องของ CPU ค่ะ สมองกลในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ
ใช่เลยครับ หรือที่เรียกกันเต็ม ๆ ว่าหน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit นั่นเอง
อืมอืม
เราจะมาดูกันว่าเอ่อจากจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาถึงวันนี้ได้อย่างไง
น่าสนใจมากค่ะ ย้อนไปไกลเลยไหมคะ จุดเริ่มต้นนี่มันมาจากไหนคะเนี่ย
โอ้จริง ๆ ก็มาจากความต้องการคำนวณของมนุษย์เรานี่แหละครับ ใช้กันมานานตั้งแต่เรื่องค้าขาย วิทยาศาสตร์ สถาปัตยกรรม
อ๋อ ลูกคิดนี่นับไหมคะ
ก็นับเป็นเครื่องมือคำนวณยุคแรก ๆ ได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องกลจริง ๆ จังๆ ก็ต้องนู่น ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า
มีใครบ้างคะยุคนั้น
ก็จะมีเอ่ออย่างชิกาดที่เหมือนมีไอเดียเรื่องหน่วยความจำนิด ๆ แล้วก็พาสคาเลล่าของปาสกาลที่ทำช่วยคุณพ่อเก็บภาษี
น่ารักจัง
ครับ แล้วก็ไลบ์นิซคนนี้สำคัญวางรากฐานเรื่องเลขฐาน สอง เลย
อ๋อ เลขศูนย์กับหนึ่งที่คอมพิวเตอร์ใช้กัน
ใช่ครับ แต่ถ้าพูดถึงยุคกลไกแล้วไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยคือชาร์ลส์ แบเบจ
เจ้าของ Difference Engine กับ Analytical Engine
ถูกต้องครับ ถึงเครื่องแกจะสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะ แต่แนวคิดนี่คือล้ำยุคมาก
ล้ำยังไงคะ
แกมีแนวคิดแยกส่วนประมวลผลที่เรียกว่าโรงสีหรือ mill ครับ ออกจากส่วนเก็บข้อมูลที่เรียกว่าร้านค้าหรือ store
โห นี่มันเหมือน CPU กับ Memory เลยนี่คะ
ใช่เลย นี่คือพื้นฐานสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ที่เรายังใช้กันอยู่เลยนะ แถมยังใช้บัตรเจาะรูตั้งโปรแกรมได้ด้วย
เหมือนคอมยุคแรก ๆ เลย แล้วก็มี Ada Lovelace โปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกมาช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สุดยอดมากยุคนั้น แต่ก็ยังเป็นเครื่องกลล้วนๆอยู่นะ
แล้วจากเครื่องกลมันไปต่อยังไงคะ
ก็เริ่มมีไฟฟ้าเข้ามาผสมครับ เป็นยุคไฟฟ้าเครื่องกลใช้รีเลย์
อ๋อ พวก Z Series ของ Zeus หรือ Mark วัน
แม่นแล้วครับ แต่รีเลย์มันก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องความเร็ว คือมันคลิกแคลกคลิกแคลกอะนะ มันช้า
ก็เลยต้องหาอะไรที่เร็วกว่า
ใช่ครับ ก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลย คราวนี้เข้าสู่ยุคอิเล็กทรอนิกส์เต็มตัว
หลอดสุญญากาศ
ถูกต้อง อย่างเครื่อง ENIAC ปี หนึ่งเก้าสี่หก เนี่ย โอ้โห เร็วขึ้นเป็นพันเท่า
ว้าว แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามันมีปัญหาใหญ่อยู่นะคะ
ใช่เลย ปัญหาคือทุกครั้งที่จะรันโปรแกรมใหม่เนี่ย ต้องไปนั่งสลับสายไฟกันใหม่หมดเลย
โห แค่คิดก็เหนื่อยแล้วค่ะ เสียเวลามาก
ใช่ครับ จนกระทั่งมีคนคิดทางแก้ที่ เอ่อพลิกโฉมวงการไปเลย
ใครคะทำยังไงเอ่ย
จอห์น วอน นูแมนครับ เสนอแนวคิดที่เรียกว่า stored program
Stored program
คือแทนที่จะต้องเดินสายไฟใหม่ ก็เก็บทั้งตัวโปรแกรมและข้อมูลไว้ในหน่วยความจำที่เดียวกันไปเลย
อัจฉริยะไม่ต้องเดินสายใหม่แล้ว
ใช่ครับ คอมพิวเตอร์ก็จะอ่านคำสั่งจากหน่วยความจำแล้วทำงานไปได้เรื่อย ๆ เองเลย กลายเป็นพิมพ์เขียวให้คอมพิวเตอร์ยุคต่อมาเลยครับ พวก EDSAC EDVAC ก็ใช้แนวคิดนี้
สุดยอดเลยค่ะ แล้วไงต่อคะ ย่อส่วนลงมาได้ยัง
ใกล้แล้วครับ มาถึงการปฏิวัติเงียบแต่เปลี่ยนโลกจริง ๆ คือการประดิษฐ์ทรานซิสเตอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อ๋อ อันนี้คุ้นชื่อค่ะ มันดีกว่าหลอดสุญญากาศยังไงคะ
โอ้โห เทียบกันไม่ติดเลยครับ คือมันเล็กกว่า เร็วกว่า กินไฟน้อยกว่า แล้วก็ทนทานกว่ามากๆ มาก ๆ ครับ
จุดเริ่มต้นของการย่อส่วนคอมพิวเตอร์เลยสินะคะ
ใช่เลยครับ จากทรานซิสเตอร์ตัวเดียวก็พัฒนาไปสู่อีกขั้น ก็คือวงจรรวมหรือ ไอ ซี
ไอ ซี ที่ย่อมาจาก Integrated Circuit
ใช่ครับ ยุค หกสิบ เนี่ยคือการเอาทรานซิสเตอร์หลาย ๆ ตัวมาย่อรวมกันบนชิปซิลิคอนแผ่นเดียว
ก็ยิ่งเล็กลงไปอีก เร็วขึ้นอีก
ถูกต้องครับ แล้วมันก็นำมาสู่ยุคที่เรารู้จักกันดีคือไมโครโปรเซสเซอร์
CPU ทั้งหมดบนชิปเดียว
เยี่ยมเลยครับ ตัวแจ้งเกิดจริง ๆ ก็คือ Intel สี่พันสี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ตัวนี้เหมือนเคยอ่านเจอว่าเดิมทีทำมาใส่เครื่องคิดเลขเหรอคะ
ใช่ครับ แต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุค พี ซี เลยนะ แล้วก็ตามมาด้วยชิป แปด บิตในตำนาน
อ่า รู้จักรู้จัก Intel แปดพันแปดสิบ เอ็ม โอ เอส หกพันห้าร้อยสอง
ใช่ใช่ใช่ เอ็ม โอ เอส หกห้าศูนย์ศูนย์ นี่อยู่ในทั้ง Apple ทู แล้วก็เครื่องเกม Famicom หรือ เอ็น อี เอส ด้วยนะ
อ๋อ มีหน้าล่ะถึงเป็นตำนานซิล็อกซี่แซดซี่ในเกมบอยก็ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยุค แปด บิตนี่แหละที่ทำให้คอมพิวเตอร์เริ่มเข้าถึงคนทั่วไปได้มากขึ้น
แล้วหลังจากนั้นการแข่งขันมันไปทางไหนต่อคะ
หลักๆ ก็แข่งกันอยู่ สองสาม เรื่องครับ เรื่องแรกคือเพิ่มจำนวนบิต
จาก แปด ไป สิบหก สามสิบสอง แล้วก็ หกสิบสี่ บิตในปัจจุบัน
ใช่ครับ Intel แปดศูนย์แปดหก เป็น สิบหก บิต นี่คือต้นตระกูล เอ็กซ์แปดหก ที่เราใช้กันอยู่เลยนะ แล้วก็ไป สามสิบสอง บิตอย่าง แปดศูนย์สามแปดหก จนมา หกสิบสี่ บิตกับ AMD Athlon หกสิบสี่
การเพิ่มบิตนี่เพื่อให้เข้าถึงแรมได้เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
หลักๆ คืออย่างนั้นเลยครับ รองรับโปรแกรมกับข้อมูลที่ใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น
แล้วอีกเรื่องที่แข่งกันล่ะคะ
ก็คือความเร็วสัญญาณนาฬิกาหรือ clock speed ไงครับ
อ๋อ ที่วัดเป็นเฮิร์ตซ์เมกะเฮิร์ตซ์กิกะเฮิร์ตซ์
ใช่ครับ แข่งกันเพิ่มจากกิโลเฮิรตซ์ไปเมกะเฮิรตซ์จนกระทั่งแตะกิกะเฮิรตซ์ได้ราวๆปี สองพัน
จำได้ว่าตอนนั้น เอ เอ็ม ดี แตะหนึ่งกิกะเฮิรตซ์ได้ก่อน Intel นิดนึงด้วย
ใช่ครับ แข่งกันดุเดือดมาก แต่พอเร็วมากๆเข้า มันก็เริ่มเจอปัญหา
ปัญหาอะไรคะ
กำแพงเรื่องความร้อนกับพลังงานครับ ที่เรียกว่า power wall เนี่ยยิ่งอัดความเร็วสูงขึ้น มันก็ยิ่งร้อน ยิ่งกินไฟมหาศาล จนทำต่อได้ยาก
อ้าวแล้วทำไงล่ะคะ หยุดเร็วแค่นั้นเหรอ
ไม่หยุดครับ แต่เปลี่ยนแนวทางนิดหน่อย
เปลี่ยนไปทางไหนคะ
แทนที่จะเน้นเพิ่ม clock speed อย่างเดียว ก็หันไปเพิ่มจำนวน core แทน หรือ multi core
อ๋อ เหมือนมีสมองหลาย ๆ แกนในชิปเดียวช่วยกันทำงาน
ใช่เลยครับ ทำให้ทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ดีขึ้น แล้วก็มีอีกอย่างคือ เริ่มรวมเอาหน่วยประมวลผลกราฟิก หรือที่เรียกกันว่าการ์ดจอ on board เนี่ย iGPU เข้าไปใน CPU เลย
อ๋อ ก็คือแสดงผลพื้นฐานได้ไม่ต้องพึ่งการ์ดจอแยกเสมอไป
ประมาณนั้นครับ แต่ถ้าจะเล่นเกมหนัก ๆ ทำงานกราฟิกโหดๆหรือรัน AI เนี่ย
ก็ยังต้องพึ่ง จี พี ยู หรือการ์ดจอแยกอยู่ดีที่มันเก่งคำนวณแบบขนานมาก
ถูกต้องครับ จี พี ยู ตอนนี้สำคัญกับ AI มาก ๆ แล้วก็ยังมีชิปเฉพาะทางสำหรับ AI โดยตรงออกมาอีกนะ ที่เรียกว่า เอ็น พี ยู
ๆ โห มันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ สรุปตอนนี้ผู้เล่นหลัก ๆ ในตลาด CPU ก็ยังเป็น
ถ้าเป็นฝั่งคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็ยังเป็น Intel กับ AMD ที่แข่งกันสนุกเลยครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งมือถือแท็บเล็ตนี่ก็จะเป็นสถาปัตยกรรม ARM ที่ครองตลาดอยู่
ค่ะ ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ ถ้าผู้ฟังชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ แค่กดไลค์ กด Subscribe หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วค่ะ ช่วยให้เรามีแรงทำเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป ขอบคุณจริง ๆ นะคะ
ครับผม โห พอเล่ามาถึงตรงนี้ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ลูกคิดหรือเครื่องจักรของ Babbage เนี่ย
ค่ะ
มันเหลือเชื่อเหมือนกันนะ จากเครื่องใหญ่ ๆ มาเป็นชิปเล็กนิดเดียวในมือถือเรา แต่พลังประมวลผลนี่ โอ้โห คนละเรื่อง
ใช่เลยค่ะ เป็นวิวัฒนาการที่ไม่หยุดจริง ๆ แล้วอนาคตล่ะคะ มันจะไปทางไหนต่อได้อีก
ก็ยังมีเรื่องน่าตื่นเต้นรออยู่เยอะเลยครับ ทั้งการพยายามทำให้ทรานซิสเตอร์ในชิป มันเล็กลงไปอีกในระดับนาโนเมตร
เล็กลงไปอีก
ครับ แล้วก็การเอา AI เข้าไปรวมใน CPU ให้ลึกขึ้นไปอีก หรืออาจจะเปลี่ยนวัสดุไปเลย ไม่ใช้ซิลิคอนแล้ว
มีวัสดุอื่นด้วยเหรอคะ
ก็มีการวิจัยอยู่ครับ หรืออาจจะก้าวกระโดดไปเทคโนโลยีใหม่เลย อย่างคอมพิวเตอร์ควอนตัม
ควอนตัม
หรือใช้แสงแทนไฟฟ้าในการประมวลผลไปเลยก็มีคนคิดนะ
โห ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยค่ะ
แต่มันก็เป็นทิศทางที่กำลังพัฒนากันอยู่นะครับ น่าคิดว่าต่อไปเนี่ย โดยเฉพาะพอ AI มันต้องการพลังประมวลผลสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย
ค่ะ
ไอ้เจ้าสมองกลที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยหน้าตามันจะเปลี่ยนไปอีกขนาดไหน
นั่นสิคะ ก็น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ เอ่อ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ง่วงกันนะคะ ถือว่าสุดยอดมากค่ะ
ครับ ถ้ายังไม่ง่วงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้หายง่วงด้วยด้วยกันนะครับ
ส่วนตอนหน้าเราจะขุดคุยเรื่องอะไรมารับรองว่า เอ่อ เดาไม่ถูกแน่นอนค่ะ
หรืออยากให้เราเจาะลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกอันแน่นอน
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ วิชาการ
ไม่ชวนง่วง
ไม่ชวนง่วง